เหตุใดผู้นำของประเทศที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาภายในประเทศได้ ถึงได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในระดับนี้ คอมเมนต์ในโลกออนไลน์หลายคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ว่า การที่ประเทศยังคงประสบปัญหาเช่นนี้แสดงว่า ผู้นำยังไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา แล้วเหตุใดถึงได้รับรางวัลนี้ มีบางคนตั้งคำถามว่า หากผู้นำดีเด่นจริงทำไมเศรษฐกิจของประเทศยังอยู่ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ วันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2567 ถือเป็นวันประวัติศาสตร์ของลาว เมื่อประธานาธิบดีทองลุน สีสุลิดได้รับเกียรติจากสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์เอเชียแปซิฟิก ในการรับมอบรางวัล ความสำเร็จระดับปรมาจารย์ด้านการสร้างชาติแห่งอาเซียน โดยรางวัลนี้ถือเป็นเกียรติยศสูงสุดที่มอบให้แก่ผู้นำในภูมิภาค ซึ่งทองลุน สีสุลิดถือเป็นผู้นำอาเซียนคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ การได้รับรางวัลนี้ สะท้อนถึงผลงานและบทบาทสำคัญของเขา ที่ไม่เพียงแค่สร้างชื่อเสียงให้กับลาวเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อการพัฒนาระดับภูมิภาคอาเซียนในหลายด้าน ในโอกาสเดียวกันนี้ทองลุน สีสุลิดได้กล่าวขอบคุณอย่างลึกซึ้งต่อสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์เอเชียแปซิฟิก สมาคมเศรษฐกิจอาเซียน และสภาธุรกิจอาเซียน ที่ได้จัดงานประชุมสุดยอดผู้นำและหุ้นส่วนอาเซียนประจำปี 2567 ณ นครเวียงจันทน์ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 16 ถึง 17 กันยายน พุทธศักราช 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ในการเสริมสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจ และการพัฒนาทางยุทธศาสตร์ ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนและหุ้นส่วนในภูมิภาค ความสำคัญของรางวัล ความสำเร็จต้นแบบการสร้างชาติอาเซียน รางวัลนี้ถือเป็นการยกย่องผู้นำที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างความเจริญรุ่งเรือง และการพัฒนาประเทศของตนเอง โดยเฉพาะในการบูรณาการเศรษฐกิจสังคม และการเมืองของประเทศ ให้เป็นหนึ่งเดียวกับภูมิภาคอาเซียน ในกรณีของทองลุน สีสุลิด เขาได้รับการยกย่องเป็นพิเศษ จากการมีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศลาว ให้เจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางเศรษฐกิจ การส่งเสริมสันติภาพ และการมีบทบาทสำคัญในการสร้างความมั่นคงให้กับภูมิภาค นอกจากนี้ทองลุน สีสุลิดยังเป็นผู้นำที่นำพาประเทศลาวไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน
ให้กับเวียดนาม
ผ่านการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ ที่เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน และกลุ่มประเทศอาเซียนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ลาวได้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่น่าจับตามอง โดยเฉพาะในด้านพลังงาน ซึ่งลาวได้รับการขนานนามว่าเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียน เนื่องจากมีศักยภาพในการผลิตและส่งออกพลังงานไฟฟ้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่นไทย เวียดนาม และกัมพูชา บทบาทของทองลุน สีสุลิดในเวทีอาเซียน ทองลุน สีสุลิดได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศลาว ให้ก้าวสู่เวทีระดับนานาชาติ โดยเฉพาะในบทบาทของเขาในฐานะประธานหมุนเวียนของอาเซียน ประจำปี 2567 ภายใต้สโลแกน การเสริมสร้างความเชื่อมโยงและความเข้มแข็งของอาเซียน เขาได้มุ่งเน้นการผลักดันความร่วมมือในด้านต่างๆ เช่น การอำนวยความสะดวกทางการค้า การลงทุน การเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจดิจิทัล และการพัฒนาที่ยั่งยืน การประชุมผู้นำและหุ้นส่วนอาเซียนในครั้งนี้ เป็นโอกาสสำคัญที่ลาวจะได้แสดงบทบาทที่ชัดเจนในเวทีอาเซียน โดยประธานาธิบดีทองลุน สีสุลิดได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการส่งเสริมการบูรณาการระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและความมั่นคงในภูมิภาค โดยการประชุมดังกล่าวยังเป็นเวทีที่ลาวจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับประเทศคู่ค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน หรือการพัฒนาเทคโนโลยี และความร่วมมือเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของลาวและอาเซียน ทองลุน สีสุลิดได้แสดงความมุ่งมั่นในการสร้างความร่วมมือกับประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าและความมั่นคงในภูมิภาค โดยเน้นการส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารและการพัฒนาที่ยั่งยืน นอกจากนี้ลาวยังมีความสนใจในการเสริมสร้างศักยภาพของภาคอุตสาหกรรมในประเทศ เพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก ผ่านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในอนาคตความร่วมมือระหว่างลาวและอาเซียน จะมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเจริญก้าวหน้า และเสถียรภาพในภูมิภาค โดยเฉพาะการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ภูมิภาคนี้สามารถเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน สถานการณ์ทางเศรษฐกิจใน สปป.ลาว ได้เข้าสู่ช่วงวิกฤตที่รุนแรงยิ่งขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในปี 2567 ที่เห็นได้ชัดเจนถึงความผันผวนของค่าเงินกีบอย่างมาก ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อพุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง นำมาซึ่งความทุกข์ยากในชีวิตประจำวันของประชาชน ที่ต้องเผชิญกับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งนี้การขึ้นราคาสินค้าหลายรายการไม่ได้จำกัดอยู่เพียงสินค้าฟุ่มเฟือยเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงสินค้าจำเป็นในการดำรงชีวิต เช่น ข้าว น้ำตาล น้ำมันพืช ก๊าซหุงต้ม และสินค้าอื่นๆ ที่เป็นส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวัน ทำให้หลายครอบครัวต้องเผชิญกับความยากลำบากในการจัดการค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่ซ้ำเติมสถานการณ์คือการที่รายได้ของประชาชนไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายอีกต่อไป โดยเฉพาะในกลุ่มชนชั้นแรงงานที่ต้องเผชิญกับค่าแรงที่ไม่สอดคล้องกับการเพิ่มขึ้นของค่าครองชีพ หลายครอบครัวต้องพึ่งพาการทำงานนอกเวลาเพื่อหารายได้เสริม ในขณะที่บางครอบครัวถึงกับต้องให้คนรุ่นใหม่ เช่น บุตรหลานออกจากระบบการศึกษา เพื่อมาช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินแทนการเรียนต่อ ซึ่งเป็นผลที่ตามมาจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่แย่ลงอย่างต่อเนื่อง ปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในลาวยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อแรงงานภาครัฐ ข้าราชการ พนักงานองค์กรของรัฐ และเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานสำคัญต่างๆ รวมถึงครู อาสา ตำรวจ แพทย์ และทหาร ที่มีรายได้ไม่เพียงพอที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสบาย หลายคนจำเป็นต้องตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งที่ตนเองดำรงอยู่ เพื่อไปหางานในต่างประเทศ โดยเฉพาะในประเทศที่มีโอกาสในการทำงานและค่าจ้างที่สูงกว่า เช่น ประเทศไทย เกาหลีใต้ และประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หวังว่าจะสามารถส่งเงินกลับมาช่วยเหลือครอบครัวที่ยังคงอาศัยอยู่ในลาวได้ การย้ายถิ่นฐานของแรงงานลาวจำนวนมากนี้นำมาซึ่งปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในประวัติศาสตร์ของลาว นั่นคือการที่ข้าราชการและบุคลากรทางการแพทย์ หรือเจ้าหน้าที่ความมั่นคงจำนวนมากตัดสินใจละทิ้งหน้าที่เพื่อไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงระดับความรุนแรงของวิกฤตเศรษฐกิจในปัจจุบันอย่างชัดเจน ในขณะที่การขาดแคลนแรงงานในบางภาคส่วนภายในประเทศ เริ่มกลายเป็นปัญหาที่น่ากังวล รัฐบาลลาวต้องเผชิญกับความยากลำบากในการจัดการแรงงานภายในประเทศ และไม่สามารถเสนอเงื่อนไขที่ดีกว่าเพื่อรักษาบุคลากรไว้ได้ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจมหภาค สถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นี้ มีสาเหตุสำคัญจากการบริหารจัดการทางการเงินของรัฐบาลที่มีปัญหา การจัดเก็บรายได้จากภาษีไม่เพียงพอ ประกอบกับการที่ลาวยังต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้าเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคและพลังงาน เช่นน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งราคาสินค้าเหล่านี้ได้พุ่งสูงขึ้นในตลาดโลก ส่งผลให้ต้นทุนการนำเข้าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล รัฐบาลไม่สามารถควบคุมค่าเงินกีบให้คงเสถียรได้ ส่งผลให้ค่าเงินกีบอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง การอ่อนค่าของเงินกีบ ส่งผลให้ประชาชนต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินในแต่ละวัน หรือการกู้ยืมเงินสำหรับการลงทุนในธุรกิจ ประชาชนต้องเผชิญกับอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ทำให้การกู้ยืมเงินเพื่อใช้จ่ายหรือขยายธุรกิจกลายเป็นเรื่องยาก และเสี่ยงมากขึ้น บางคนถึงกับต้องขายทรัพย์สินเพื่อปลดหนี้หรือดำรงชีวิตต่อไป ในขณะเดียวกัน การลงทุนจากต่างประเทศก็เริ่มลดลง เนื่องจากนักลงทุนขาดความเชื่อมั่นในสภาพเศรษฐกิจของลาว ทำให้โอกาสในการพัฒนาทางเศรษฐกิจยิ่งถดถอยลง นอกจากนี้การลงทุนภาครัฐในโครงสร้างพื้นฐานก็ถูกชะลอ เนื่องจากการขาดแคลนงบประมาณในการจัดทำโครงการใหม่ๆ หลายโครงการที่เคยวางแผนไว้ ถูกเลื่อนออกไป หรือถูกยกเลิก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจของลาวหยุดชะงัก ปฏิกิริยาของประชาชน เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2567 ได้เกิดเหตุการณ์ที่สร้างความงุนงง และวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ประชาชนลาวอย่างมาก เมื่อสำนักข่าวรายงานว่า ท่านสอนไซ สีพันดอน นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้รับรางวัลผู้นำดีเด่นแห่งอาเซียนประจำปี 2024 จากสถาบันยุทธศาสตร์อาเซียนแปซิฟิก Asia Pacific Strategic Institute และสภาธุรกิจอาเซียน ASEAN Business Council ที่นครเวียงจันทน์ ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่ผู้นำที่มีผลงานโดดเด่น ในการปฏิบัติหน้าที่ในระดับภูมิภาค การประกาศรางวัลดังกล่าวสร้างความแปลกใจ และไม่พอใจให้กับประชาชนในประเทศที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตประจำวัน ผู้คนจำนวนมากแสดงความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียถึงความสับสนที่เกิดขึ้น หลายคนวิจารณ์ว่า เหตุใดผู้นำของประเทศที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาภายในประเทศได้ ถึงได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในระดับนี้ คอมเมนต์ในโลกออนไลน์หลายคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ว่า การที่ประเทศยังคงประสบปัญหาเช่นนี้แสดงว่า ผู้นำยังไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา แล้วเหตุใดถึงได้รับรางวัลนี้ มีบางคนตั้งคำถามว่า หากผู้นำดีเด่นจริงทำไมเศรษฐกิจของประเทศยังอยู่ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ อย่างไรก็ตามรางวัลนี้ได้รับการมอบจากสถาบันภายนอก ซึ่งมุ่งเน้นการพิจารณาบทบาทของผู้นำในระดับภูมิภาค และความร่วมมือระหว่างประเทศ มากกว่าที่จะเน้นถึงสถานการณ์ภายในประเทศ ซึ่งอาจอธิบายได้ว่าท่านสอนไซ สีพันดอน ได้มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความร่วมมือในระดับอาเซียน หรืออาจมีผลงานในเวทีระหว่างประเทศที่เด่นชัด ทำให้คณะกรรมการผู้มอบรางวัลเห็นถึงคุณค่าของบทบาทนี้ มากกว่าปัญหาภายในประเทศที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเต็มที่ การมอบรางวัลให้กับประธานาธิบดี ในขณะเดียวกันท่านทองลุน สีสุลิด ประธานาธิบดีของลาวก็ได้รับรางวัลผู้นำดีเด่นแห่งอาเซียน จากสถาบันเดียวกัน โดยมีการยกย่องถึงบทบาทของท่านในการนำพาประเทศลาวไปสู่การพัฒนาในหลายด้าน รางวัลนี้ก็เช่นกันที่สร้างความสับสนให้กับประชาชน เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของประเทศที่ยังคงตกต่ำ และความเป็นอยู่ของประชาชนที่ยังยากลำบาก หลายคนจึงตั้งคำถามว่าเหตุใดผู้นำสูงสุดของประเทศที่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจได้ ถึงได้รับรางวัลในครั้งนี้ เสียงสะท้อนจากประชาชนเหล่านี้สะท้อนถึงความไม่พอใจ และความคาดหวังที่ยังคงอยู่ในหมู่ประชาชนลาว ที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงการได้รับรางวัลจากองค์กรภายนอก โดยไม่มีการปรับปรุงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจภายใน